สาย
นางที่มันนางงามนะ
ต้องกลัวอดอยาก
ดีครับ
สายได้ยังไงมาตั้งแต่6 โมงเนี่ยค่ะ
ต่อพากินมาดามมาเที่ยว แม่น้อย
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
แล้วก็
น้องตาล
ลูกตาล
โอ้ยหน้าสวยจริงๆแลแกดู
นางงามนะคะ
อะ ชื่อช่อง
นางงามรักหมา
ช่องลูกตาลสาวเชียงรายพากินพาชิมค่ะ
ลูกเพจไม่ใช่น้อยนะคะแนะนำไปนะคะแล้วก็เป็น
เป็น เป็น
น้องใหม่ในวงการนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ที่คนที่ตอนนี้ดูลุงต่ออยู่ดูแม่ใหญ่น้อยอยู่ค่ะ
สาวเชียงรายพากินพาชิมลูกตาลสาวเชียงรายพากินพาชิมพิมพ์ใน YouTube เจอเลยนะคะ เป็นลูกเพจไม่ใช่น้อยแล้วก็เห็นเพิ่นอยากเฮ็ดก็สนับสนุนกันค่ะว่าเป็นหยัง
พี่ขอจานกับช้อนกัน
แบ่งๆกันไป
ตอนนี้เรากำลังกึ่มแล้ว
แล้วกึ่มแล้วค่ะ เราจะยกลังแล้วค่ะ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
แหนมผัดไข่ค่ะแหนมเหนือผัดไข่นะคะ
ฮะ
อันนี้ไส้ทอดสมุนไพรนะคะ
แล้วก็เนี่ย
ไส้
แล้วก็
ทอดสมุนไพร
คอหมูย่างค่ะ
อันนี้
คอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง
ไม่ใช่เสือร้องไห้พูดผิด
เอาเหรอ
เสือร้องไห้
นี่น้ำพริกหนุ่มนะคะเนี่ยค่ะสาวเชียงราย
น้ำพริกหนุ่มแต่จะกินโดยคนแก่
ไม่เป็นไรครับกินได้หมด
ลืมนะคะพากินพาชิมค่ะตามสไตล์บ้านๆตามแม่เพจค่ะ
ลูกเพจ ตามแม่เพจตามแม่โปนะ
ตามแม่เพจไม่อย่าน้อยครับ
ตามแม่เพจลุงต่อก็ได้จาก
กินพาชิมค่ะ
ครับ
แม่ใหญ่น้อยนี่แหละแม่ใหญ่น้อยพิมพ์ให้
ครับ
เมื่อก่อนเป็นอะไรก็ไม่รู้นอนภูดอนแล้ว
กินแล้วชิมแบบ
ดอนโพดอน
ไม่มีใครรู้เรื่องก็เลยพิมพ์เป็นลุงต่อพากินพาเที่ยวพากินพา
สบายๆ
ก็
ทำพาเที่ยว
อะไรร้อน
แซ่บ
ดอนคูดอน
แซ่บคือติ่งไง
มันพิมพ์แล้วหายาก
นึกว่าร้อน
พอตั้งชื่อเป็นลุงต่อ
เจอตรงนี้หรอ
คนพิมพ์เจอปุ๊บ
เนี่ยก็
มันจะเจอใน Google เลยไง
ให้เขาจะทำให้มาประมาณนี้
ครูดอนครูดอนน่ะ
นอนภูดอนนั่นแหละนี่แหละแล้วมันพิมพ์ใน Google แล้วมันไม่เจอไงแล้วหนูก็เลยเปลี่ยนให้ตอนที่อยู่เชียงรายนี่แหละ
อ๋อ เหมือนของตาเลยอ๋อ
ต้องเช็คว่าเวลาจะทำช่อง YouTube เนี่ยถ้าพิมพ์ขึ้นไปที่ Google แล้วไม่เจอเปลี่ยนชื่อใหม่ทันที
ผมว่า
อันนี้ถึง
ผมว่า
ป้อ
ลูก
นแม่เพจก่อน
ผมว่า
ค่ะ
ลูกตาลอาจจะดังเพราะคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าหน้าแกเด้งมาก
อร่อย
น่าจะเด้งมากแต่ละคน
แม่ใหญ่น้อยตีนกาหาไม่เจอเลยค่ะหัวเว่ย หัวเว่ยจัดให้
ขออนุญาตป้อนลุงต่อนะคะ ขออนุญาตป้านานะคะ
ปานา ดูเสียงหัวเราะมันสิมันจะเยอะหรือเปล่าป้านา
สะใจมาก ได้ไหม
อย่าลืมสิมีป้าอ้อนด้วยนะคะ
ป้อนเรา
ป้าอ้อนอย่ายุ่งศัตรู
เคี้ยวอะไร
หน้าป้าอ้อนก็สวยบอกแล้วกล้องเขาโอเคมาก
ป้อนนี่แต่พอเห็นกล้องนี่ป้อนแบบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้วงเงินไปซื้อหัวเว่ยมาดีกว่าป่ะ
ใช่ไหม โอ้วันนี้
มันสวยเกินเหตุมากเลย
มีหูเว่ยกับ Oppo ก็ไปลองเล่น
แต่ตามว่าตาจะไปดู Oppo อ่ะ
Oppo อ่ะ
Oppo 20,000กล้องหมุนนั่นเหรอ
Oppo
ไม่หมื่นกว่าบาท
N1 ก็ประมาณหมื่นกว่า ตอนนี้มันลดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวยึดกู้เงินข้างๆก่อน
ไปดูไปลองเล่นดูก่อน
โหจริงเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปยูเนียนกันเดี๋ยวไปดู
Oppo F1 อ่ะ 8,900
แม่ลงราคามาด้วยนะ แม่ไปดู
8,900กล้องหน้า 8
แม่ถ่าย
มึงคิดว่ามึงจะเหลือเหรอกูจะหนีไปเลย
ล้าน ไม่น้อย
ป้าพรุ่งนี้เขาไปทำงาน
เอาไปทำกี่โมง
เขาจะออกจากบ้านไปเที่ยงครึ่งนะ
ตกลงว่าไงหวังเจ๋า
เรื่องนี้เขาจะ
ได้ตามไล่อีกาไหม
ก็ไม่ไปอ่ะ ไปไม่ได้แล้ว
มันไม่ไปก็ช่างแต่ฉันไปนะ
มีจะรอดไหม
ให้มันรู้ไปสิเขาจะไปหาน้องหานุ่งมันไม่ไป
เออ
จะรอดอีกไหม
มึงจะห่วงไปทำงานทำบาอะไรล่ะมันก็ให้เขาลาให้เขาเตะมึงออกจากที่ทำงานไปเลย จะใจหน่อย
โอ้ถ้าเขาให้เขาเตะนะแม่ไปสงกรานต์แล้วแหละเขาอยากได้เงิน3,000นะเนี่ย
มึง
ทำ7 วันได้3,000นะ
จริงใจหน่อยสิเดี๋ยวเราจะไปหาอีหัวโปกกัน มันไม่มาเดี๋ยวเราจะตามล่าหามัน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เพราะว่าคลิปนี้ก็ยังไม่ได้อัพหรอกมันยังไม่รู้หรอกว่าเราจะไปหามัน
ตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยจะโดนตลอดเลยเนี่ย
ไปไหมป้าพวกนี้เขามีเฮฮากัน
หลวม ตัวเข้ามาแล้ว
เซอร์ไพรส์
หลวมตัวเข้ามาแล้ว
ทำยังไง จะทำยังไง
เสียดาย
ไม่เดี๋ยวมันหยุดยาวไง
อืม
หยุดอย่างนี้ไม่ได้ไง
อ๋อเขาต้องทำงานให้ครบไอ้ครบคอร์สเขาใช่ไหม
เอ้ยละ
ไม่เหมือน
ไม่ใช่
นะ
สมมติว่าเราหยุดวันจันทร์
เฮ้ยมันไม่โกหกตะไคร้เขาอร่อย น้ำหนึ่งถังบางเสา
เช้าแล้วนะ
อันนี้น้ำจิ้มขมอันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยว ชิมแล้วจะเสียใจนะตอนแรกไอ้นั่นก็ไม่กินตอนแรกไอ้เบียร์ก็ว่าไม่ชอบพอให้กินเห็นไหมวันนั้นนะ ชิมสมุนไพรเขายัง โอไหม บอกแล้วว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังหนูซื้อเครื่องอ่ะ ร้านนี้แหละที่ว่าไม่น้อยกิน ตลอดที่มา แล้วก็ซื้อบีมาต้มมาอย่างรอบนี้บ่ได้ต้มนะคะบ่ได้ซื้อเพราะว่าเจ้าของร้านให้เลยค่ะขวดหนึ่งนะคะขวดใหญ่ๆได้ต้มมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นของฝากจากเจ้าของร้านนะคะ
เพราะว่าจะซื้อไอ้ ผักหวานมาแต่มันใหญ่ให้เขาแก
ร้านนี้อยู่ตรงไหนร้านนี้อยู่ที่กิ่งแก้ว66ร้านลาบลุงแดง นะคะสโกน
ลองถามเขาดูมีไหมผักหวาน
ไม่ยอม
อะไร
ผักหวาน
แม่การคิดว่าร้านเขาน่าจะมีไงแต่เลยไม่เอามา
ไม่มีถ้ามันเป็นเมนูพวกพิเศษก็ต้องหามาให้เขาทำให้กิน
เขาถามคุณรัชนีรัชนีก็ไม่แป๊บเดียววางโทรศัพท์แป๊บเดียววางโทรศัพท์
ไม่ เราน่าจะบอกเขาวันนั้นเนาะ
เราไม่ได้นัดแล้วเราไม่ได้เตรียมว่าเราจะกินอะไรบ้างไง
แดดไล่
แต่ช่วงนี้ถ้าไปลำปางอ่ะ เม็ดผักหวานอ่ะลูกผักหวานไอ้เม็ดมันอ่ะ
ไม่รู้จัก
อร่อยมากเลยลุงต่อ
มันเป็นไง
มีที่ลำปาง
เหรอ
ผักหวานป่าเนี่ยมีเม็ดนะ
กินคู่กับไอ้นี่ด้วย
ไอ้ลูกมันนะ มาลวกกินกับน้ำพริก
อืม ลองชิมดู
อร่อยมากเลยอ่ะตาเพิ่งเคยกินที่ลำปางบ้านหนาว
เป็นไงโอไหม
เขาเก็บมาให้ตอนนี้สั่งเขาส่งมายังไม่ได้กินเลย อร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าคนกินไม่ถูกก็จะเมา เราต้องทำให้สุกนะคืออร่อยมาก เม็ดอ่อนๆเอาลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วก็
ต้องคนทำเป็นใช่ไหม
ไม่ค่ะต้องทำให้สุกอย่างเดียวแต่แล้วอยู่ที่คนแพ้ด้วย
มันเป็นอาหารเมืองไง อาหารเมืองคนกินได้คนกินไม่ได้
ถ้าคนกินใช่ถ้ากินเม็ดมันจะเมากว่าไอ้ตัวยอดมัน แต่ตาลกินแล้วอร่อย ตาลว่าอร่อยอร่อย
อร่อยหมดแหละคุณตาล
เม็ดผักหวาน ฮะตาลก็กินไงไม่สดอ่ะ อยู่เพจกินไม่กินเราจะเข้ามาทำไมเนาะ เข้ามาให้เสียชื่อ รู้จักแม่ใหญ่น้อยก็คือตอนยำขนมจีน คลิปยำขนมจีน ตามมาจากมิสเตอร์ฮอตเซีย
พี่รู้จักตรง
แนะน
ล้างลำไส้
นะเอ้ยนั่นนะ
ำ ยำขนมจีน
ไอ้เม็ด
เออ
รักล้างลำไส้
จำได้เสื้อสีเขียว
อ่า
ที่ว่ายำขนมจีนเราไปกินในห้อง
เป็นอยู่ห้องนอนเสื้อสีส้ม
อะไรเลยตามมา
ตอนนั้นยังไม่อ้วนนะตอนนั้น
เมื่อก่อนตามเป็นคนที่ไม่ค่อยดูคลิปแต่ว่าไปดูมิสเตอร์ฮอตเซีย
แล้วไปเจอแม่ใหญ่น้อยมั้ย
เขาแนะนำขึ้นมา แนะนำให้คุณรู้จักนะแล้วก็มีแหม่มที่ว่าอยู่ญี่ปุ่น
แต่ของลุงต่อนี่ เจอของแกตอนที่ว่ามันดีดขึ้นมาในของเราก่อน
ของลุงต่อนี่ก็ ตอนแรกยังไม่รู้มันไม่ขึ้น แต่ว่าไปรู้จักลุงต่อที่ว่าไปเชียงรายแล้วไปเจอ
เออไปในทริปเดียวกัน
แล้วก็เด้ง แล้วก็ยังไม่ได้ติดตาม แล้วก็ไปดูลุงเด่น ช่วงที่ว่าอะไรนะ
จะไปกับแม่ใหญ่น้อยด้วยนะ
ยำไก่ ไม่ก่อนนั้นอะก่อนหน้านั้นมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ไปดูแกนางก็ไม่ติดตาม เขาเป็นผู้ชายด้วยมั้งเราก็เลยไม่ติดตาม
ลุงเด่นเขาปล่อยคลิปทีงดูไม่ทันโอ้โหวันหนึ่ง
ตาลก็ไม่ติดตาม
เขาได้วิชาใหม่จากแม่ใหญ่น้อยไงตอนเนี้ย
วันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ดูไม่ทัน
คือดูคนแรกเลยคือมิสเตอร์ฮอตเซียจริงๆแล้วมันจะเด้งขึ้นมา
อืม ผมต้องดูคนแรก
เด้งเด้งเด้งขึ้นมาว่าแนะนำแนะนำ
ผมดูคนแรกวิจารณ์เซีย
แล้วก็เจอแม่ใหญ่น้อย
ดูคลิปไปเรา
เอ๊ะเมื่อก่อนดู ผม เราจะติดตามเขาไงวะ กดติดตามได้แค่ในแล้วมีอยู่คลิปหนึ่งบอกอยู่ในเนี้ย ในเฟซให้กดติดตามให้ไปเลยค่ะ
อืม ติดตามก่อนเลย
กดเลย เพราะหานานมากที่ว่าเราจะกดติดตามยังไง ตอนแรกนึกว่ากดติดตามเฉยๆ
เออ
แต่เป็นที่ไหนได้พอเข้าไปเขาเป็นกลุ่ม
เหมือนกัน
โอ้เป๊ะมากอ่ะ เลย อย่างมิสเตอร์ฮัตเซียเขาไม่มีให้ติดตาม เขาจะมีเฟซส่วนตัวตาม add ไปเป็นเพื่อนเขาละเต็ม
เขาตั้งเฟสใหม่แล้วเยอะแยะเลยเพราะว่าเขาให้แค่เฟสละ5,000ไง
ไม่ได้ พอนี่ปุ๊บ เขาให้ติดตามก็เลยได้แค่ติดตาม ก็มาเจอไม่ใหญ่น้อย
ติดตามนี้มันเท่าไหร่นะ5,000เหมือนกันไหม
ติดตามไม่กำหนดแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนในเฟซได้แค่
เหรอ
พอเป็น
5,000
5,000นะ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปิดเฟซใหม่
อืม
ซึ่งมันยากว่าเราต้องไปเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกรหัส
แล้วมาเจอกลุ่มไม่ใหญ่น้อยอ่ะ มีผู้หญิงเยอะมันเลยมีความรู้สึกว่าเออ
มันถูกทาง
มันแนวกินมันผู้หญิงมันกิน มันตันลงบางคนก็บอกผู้หญิงมันกินแล้วแบบ มันเสียภาพพจน์การกินมันต้องกินให้เสียไง
กิน
กินมันก็กินเหมือนกัน
กินมันก็ต้องกินตามอารมณ์สิว่ากูอร่อยกูก็บอกว่าอร่อยดีวะ
นะ บอกขอข้าม ผู้หญิง
โอ้
10 นาทีแล้ว
กินแล้วแบบ
กล้าปล่อยยาวขนาดนั้นนะรักนะจุ๊บจุ
โอ้ยยาวเลยอ่ะจุ๊
ล้างนะจุ๊บ
๊บ
บค่ะ
จุ๊บเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะลูกตาลน้องใหม่
ครับผม
ดูด้วยว่าเขาใส่แหวน